Introduction หรือ ไตเติลคลิป ตามเทศกาลทำง่ายๆค่ะ ไปดูกันนะคะ เรามาดูการทำ อินโทร ง่ายๆด้วยตัวเองอีกครั้งแบบที่สามค่ะ เราใช้โปรแกรม PicsArt ในการทำ background ก่อนนะคะ หรือทำฉากก่อนนะคะ เราไปที่ PicsArt ค่ะ เราเลือกฉากที่เป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ เลือกรูปนี้ก็ได้นะคะ รูปถ่ายฟรี เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ background อยู่แล้วนะคะ เราใช้แค่ไซส์เขาเท่านั้นค่ะ เลือกรูปอะไรก็ได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ รอดูโฆษณานิดนึงนะคะทุกท่าน กดกากบาทโฆษณาออกเมื่อโฆษณาจบนะคะ เลือกเครื่องมือค่ะ เลือกตัดรูปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกไซส์ด้านล่าง ไซส์สุดท้ายเป็นไซส์ YouTube ค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนค่ะ ถ้าใครอยากใช้ฉากก็เลื่อนในตำแหน่งที่ต้องการ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ฉากนะคะ เราเลือกนำไปใช้ขวามือด้านบนเลยค่ะ ไซส์จะเป็นไซส์ YouTube ทีนี้นะคะ เราจะเราจะไม่เอาฉากนี้ค่ะ เราจะไปหาฉากใหม่ เราเข้าไปที่สติกเกอร์ค่ะนะคะ แล้วเลือก เลือก background ค่ะ เอาเป็นแบบ party background นะคะ นี่ลองดูค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบฉากปาร์ตี้ขึ้นมานะคะ ตอนนี้ขอเปลี่ยนสีเมื่อกี้คือฉากหลังมันเป็นลาลายมากใช่ไหมคะ เราลองมาดู ลองดูฉากหลังอันอื่นค่ะ เราลองดูสีขาวอันนี้ดีดูนะคะ สีขาวอันนี้ค่ะ นี่นะ อ๋อ มันเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องหาสีมาวางด้านหลังค่ะ เดี๋ยวงั้นก็ไปที่เครื่องหมายบวกอีกรอบนึงค่ะ ดูสติกเกอร์ปาร์ตี้เหมือนเดิมนะคะ เอาเป็นคริสต์มาสปะ เอ่อ background ค่ะ ลองเปลี่ยนนะคะ นี่จ้า มันก็จะขึ้น background มานะคะ ขอเลือก ขอลองดูกรอบนี้ดูค่ะ นี่นะคะ ขยายให้ใหญ่ค่ะ อ๋อ มันก็เป็นแบบกรอบเหมือนเดิมนะคะ อืม อ่า ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ลบนะคะ คือมันเป็นกรอบใส ตอนนี้เราต้องการกรอบสีนะคะ กรอบที่มันเป็นสี ลองดูอันนี้ดูค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้าอีกแล้วนะคะ ก็โอเคเนาะ สีฟ้าอีกรอบหนึ่งค่ะ เราลองดูกรอบนี้ค่ะ มันเป็นกรอบอัตโนมัตินะคะ เราน่าจะเอารูปคนเข้าไปแทรกไว้ตรงกลางวงกลมได้นะคะ ถ้าไม่ผิด ถ้าคิดไม่ผิดนะคะ นี่จริงๆด้วยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใหญ่นะคะ เราต้องทำให้มันใหญ่เท่าไซส์ YouTube นะคะ ก็ขยายค่ะ เต็มหน้าจอนะคะ แล้วเราก็ตัดไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอารูปไปวางข้างในนะคะ อ่า ได้รับความอนุเคราะห์รูปจากพี่การมาดามฝรั่งขี้งกอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรามีรูปของพี่การนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราขยายรูปให้ใหญ่ค่ะ เพื่อที่เราจะลบ ลบ ฉากหลังนะคะ จะเอาแต่รูปคนนะคะ ก็ขออนุญาตใช้รูปมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ทำ intro ได้ง่ายมากๆนะคะ เป็น intro ตามเทศกาลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอารูปพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยไปไว้ด้านหลังค่ะ เราก็เลื่อนกระดาษแผ่นกระดาษ แล้วก็เลือกเลื่อนลงลงค่ะ นี่นะคะ แล้วจะเห็นว่ามันจะมีความจุดสีขาวๆบนหน้าใช่ไหมคะ เรามาคลิกที่กรอบด้านนอกค่ะ กรอบสีเขียวเลือกยางลบค่ะ เพื่อที่จะไปลบ อ่า คล้ายๆ อ่า เอฟเฟกต์หิมะตกนะคะ ออกจากหน้าเราค่ะ เพื่อไม่ให้หน้าเลอะนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ intro วันคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าขอ นี่นะคะ เราได้ฉากแล้วนะคะ เราโอเคกับฉากนี้แล้วนะคะ เราจะแคปรูปนี้ค่ะ ตามรูปกรอบข้างในคือไซส์ YouTube นะคะ เราทำการ capture หน้าจอค่ะ แล้วเราตัดนะคะ ตัดหน้าจอให้มันเป็นขอบด้านในแบบนี้นะคะ ถ้ามองเห็นจะมองเห็นขอบด้านในอยู่นะคะ นั่นคือไซส์ YouTube ค่ะ เวลาเราเอาไปทำ intro ไซส์จะได้ไม่เพี้ยนนะคะ เสร็จแล้วเราบันทึกรูปนี้ไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเติมเอฟเฟกต์ใน Facebook เหมือนเดิมค่ะ เรามาที่ Facebook นะคะ อ๋อ เราค้างอยู่ที่นี่อยู่เลยค่ะ เราถอยหลังค่ะ เพื่อที่เราจะเลือกแอปใหม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะไปเลือกสติกเกอร์ค่ะ เลือก กิฟต์ เหมือนเดิมนะคะ ขอเลือกหลอดไฟนะคะ อ ลองดูหลอดไฟแบบอื่นที่เราเคยเห็นเมื่อกี้นะคะ ว่ามัน นี่นี่ค่ะ หลอดไฟดวงนี้นะคะ มันดูกลืนไปนะคะ มันดูมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่ใช้แล้วกันนะคะ ลองไปดู ลองไปพิมพ์คำว่าคริสต์มาสดูค่ะ เมื่อกี้มันเหมือนขึ้นไฟสวยๆมาให้นะคะ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จ้า เราลองเข้ามาดูค่ะว่ามีสติกเกอร์อะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ นี่ค่ะมีหลอดไฟเยอะแยะเลยค่ะ อืม ลองเลือกหลอดไฟดูนะคะ นี่จ้า ลองเลือกอีกอันนึงค่ะ มาใส่อีกข้างนึงนะคะ มันกลับด้านไม่ได้เหมือน PicsArt เมื่อกี้นะคะ แต่ก็เป็นไฟระยิบระยิบระยับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบันทึกรูปนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่สัญลักษณ์ YouTube อีกรูปหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราไปที่สติกเกอร์อีกครั้งค่ะ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรเล่นไหมนะคะ เอารูปกวางวิ่งดูไหมคะ ลองดูนะคะ นี่จ้า น่ารักค่ะ แล้วอีกฟากหนึ่งเราค่อยใส่สัญลักษณ์ YouTube นะคะ เราก็ไปที่สติกเกอร์ค่ะ นี่มันมีตัวเล่นเยอะมากเลยนะคะ คือเราทำ intro ได้หลายแบบมากๆเลยค่ะ อันนี้ขอดูก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คือมันเยอะจัดไปแล้วค่ะ เราก็เอาเท่านั้นนะคะ เนี่ย น่ารักมากเลยค่ะ ลองเล่นดูนะคะ ตอนนี้วันจะใส่ ปุ่ม Subscribe อย่างเดียวค่ะ อืม จ้า มันก็มีรูปแบบให้เราเลือกไม่เยอะ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ ขอขยายให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็มี intro สวยๆไว้ใช้แล้วจ้า อย่าลืมกดบันทึกค่ะ ได้แบบที่สามแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตัดในไฟล์รูปภาพนะคะ อัลบั้มรูปในมือถือของใครของมันเลย น่าจะมีให้ใช้ค่ะ นี่นะคะ เรามาที่แก้ไขค่ะ เลือกตัดขอบสีเขียวออกค่ะ แล้วกดบันทึกค่ะ เสร็จสิ้นนะคะ อีกรูปหนึ่งค่ะ เลือกแก้ไข เลือกตัดนะคะ แล้วก็ ถ้ามีมือถือ iPhone นะคะ หรือ iPad คือทำแบบวันได้เลย ส่วน Android มันไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันมีโปรแกรมตัดรูปในมือถือไหม ถ้าไม่มีก็คือไปหาแอปพลิเคชันตัดรูปนะคะ มาตัดใช้ได้ง่ายๆค่ะ หรือว่าใครจะเอารูปแค่รูปนี้นะคะ เอาไปใส่เอฟเฟกต์ใน KineMaster เวลาเราลงคลิปก็ได้นะคะ แต่ของวันขอไปใช้ iMovie เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาที่การสร้างคลิปนะคะ เลือกคลิปสองคลิปล่าสุดที่เราทำเมื่อกี้ แบบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แบบที่สองค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นคลิปแบบนี้ค่ะ อันนี้เล่นมาก่อนนะคะ เล่นให้มันเป็นไฟกระพริบมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาเข้าสู่ปุ่ม Subscribe แล้วก็ตามด้วยคลิปของเราเลยจ้า เดี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วขอใส่เอฟเฟกต์เสียงค่ะ เสียงก็มีไม่ให้เลือกไม่เยอะนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียสำหรับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ได้ ได้มีปุ่มกด Subscribe แล้วก็ Intro ตามเทศกาลไว้ใช้กันจ้า เดี๋ยววันจะทยอยลงให้ดูหลายๆแบบเลยนะคะ เอาทีเนี้ยเสียงกระดิ่งมันจะยาวใช่ไหมคะ เราก็เอารูปสติกเกอร์สุดท้ายเมื่อกี้นะคะ ที่ไฟกระพริบอย่างเดียวมาต่อท้ายค่ะ อืมจ้า เป็น intro อันนี้มีความยาว สิบ วินาทีดูนะคะ อ๋อ เดี๋ยวขอใส่เสียงก่อน เสียงนะคะ อ่ะ เสียงมันก็มีไม่ค่อยเยอะค่ะ น่าจะโอเคค่ะ ฟังค่ะ จบแล้วค่ะ อินโทรสั้นๆ สิบ วินาทีค่ะ หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นไอเดียสำหรับทุกท่านลองนำไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าหากชอบใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ